โดยทั่วๆไปนะคะอาหารที่เราใช้ก็คืออาหารหยาบและอาหารข้น แต่ที่ในกรณีที่เราอยากจะผลิตอาหารหรือผสมอาหารไว้ใช้เองอะค่ะ การเลือกวัตถุดิบที่ตรงตามฤดูกาลค่ะ มันจะทำให้เราได้คุณภาพของวัตถุดิบที่ยังสดใหม่ มีราคาถูก สถานที่จากที่ผลิตวัตถุดิบเหล่านั้นส่งมายังที่ฟาร์มหรือที่สถานประกอบการไม่ควรจะห่างไกลกันมาก เพื่อลดต้นทุนในการขนส่ง ทีนี้อาหารนะคะก็จะมีหลากหลายชนิดมาก หลักๆที่มักจะใช้กันก็คือกากถั่วเหลืองข้าวโพดบด ซึ่งกากถั่วเหลืองและข้าวโพดบดมักจะแพงนะคะในช่วงฤดูกาลใดฤดูกาลหนึ่ง การที่จะใช้อาหารทดแทนนะคะก็จะต้องดูว่าอาหารนั้นๆมีโปรตีนเทียบเท่าหรือเทียบเคียงกากถั่วเหลืองได้มากน้อยแค่ไหน หรือถ้าต้องการที่จะลดต้นทุนอาหารลงนะคะ ก็จะต้องดูว่าอาหารโปรตีนถ้าเทียบในหน่วยของโปรตีน หนึ่งกิโลกรัมแล้ว วัตถุดิบใดที่ให้ราคาถูกที่สุด เราก็อาจจะเลือกเป็นวัตถุดิบนั้นเอามาใช้ในการประกอบสูตรอาหาร อาหารสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะมันจะต้องมีอาหารหยาบ ดังนั้นอาหารหยาบที่ราคาถูกแน่นอนมันก็คือฟางข้าวนะคะ แต่ฟางข้าวเนี่ยมันมีคุณภาพต่ำนะ มีโปรตีนต่ำนะคะ มีสารอาหารน้อย ดังนั้นการเพิ่มคุณภาพให้กับฟางข้าว โดยการนำฟางข้าวไปหมักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมักร่วมกับยูเรียหรือกากน้ำตาลค่ะ ยูเรียเนี่ยจะต้องไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากจะนำมาใช้เป็นฟางหมัก หรือใส่กากน้ำตาลได้ในปริมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ฟางตรงนี้ค่ะ มันมีคุณภาพดีขึ้น หรือว่าจะใช้ตัวกากน้ำตาลผสมกับยูเรียนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเนาะ ราดฟางนะคะ ให้กับน้องวัวนะคะ ตรงนี้วัวก็จะชอบกินเพราะว่ากากน้ำตาลเนี่ยก็จะมีความหอมนะ ส่วนยูเรียก็จะช่วยเพิ่มระดับของไนโตรเจนนะให้กับฟางข้าวได้ หญ้าสดนะคะก็มักจะมีราคาแพงมากในช่วงฤดูแล้งนะคะ ถ้าจำเป็นที่จะยังต้องใช้หญ้าสด ก็ควรที่จะใช้ประมาณหนึ่งนะร่วมกับฟางหรือว่าใช้ร่วมกับหญ้าแห้งก็จะช่วยลดราคาหรือว่าช่วยเซฟค่าใช้จ่ายในส่วนที่เป็นส่วนของต้นทุนค่าอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ ในตารางตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเรื่องของการทำสูตรอาหารให้ได้ราคาถูก เพราะฉะนั้นเรามีเหมือนกับมีรายชื่อนะของอาหารต่างๆ มีรายชื่อวัตถุดิบอาหารอยู่ในนี้ มีราคา มีปริมาณโปรตีน ปริมาณพลังงาน ปริมาณสารอาหารอื่นๆ ทีนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ตามตารางเนี่ยเราใช้โปรแกรม Excel ง่ายๆ ก็สามารถที่จะทำตามได้นะคะ ใส่ใส่สูตรคำนวณง่ายๆลงไปนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าโภชนะที่อยู่ในอาหารนะคะ ตรงตามที่เราต้องการไหม แล้วก็มีการกำหนดไว้อะค่ะว่าอย่างเช่นความชื้นจะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะต้องมีโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีพลังงานที่ สี่พัน กิโลแคลอรี่ สุดท้ายก็คือดูราคานะคะว่าราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเราต้องการที่จะได้ราคาถูกกว่านี้ ก็ปรับลดปริมาณนะวัตถุดิบอาหารนะในส่วนต่างๆได้นะคะ ช่วงไหนที่วัตถุดิบบางตัวขาดนะคะ ก็สามารถใช้ตัวอื่นมาทดแทนได้ ค่ะในการเลือกวัตถุดิบนะคะ จริงๆอ่ะมันเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือความต้องการทางโภชนะหลักๆที่สำคัญในตัววัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง อัตราการกินได้ของวัตถุแห้งนะคะ เราจะเรียกว่า dry matter intake อันที่สองก็คือปริมาณโปรตีน และอันที่สามก็คือระดับของพลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้นะ ส่วนแคลเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะจำเป็นสำหรับแม่วัวที่อยู่ในช่วงให้น้ำนมหรือว่าที่อยู่ในช่วงเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นความต้องการทางโภชนะเนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่า หนึ่ง เป็นวัวประเภทไหนนะ เป็น เป็นวัวที่แห้งนมหรือเปล่า ก็คือ dry cow นะคะ ก็จะเป็นวัวที่ถูกพักไว้ไม่มีการรีดน้ำนมในช่วง สอง เดือนก่อนคลอด วัวในช่วงนี้ก็จะต้องการพลังงานน้อยนะ ต้องการโปรตีนน้อย การกินได้ของวัตถุแห้งก็จะน้อยตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวัวที่อยู่ในช่วงแห้งนมอะค่ะ ก็จะให้กินอาหารอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ตรงนี้คำนวณง่ายๆเลยค่ะ ถ้าวัวน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโล เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้กินอาหารแค่ สอง กิโลกรัมของวัตถุแห้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องให้หญ้าสดเนี่ย จะต้องคำนวณหญ้าสดให้อยู่ในรูปของน้ำหนักแห้งด้วยเช่นเดียวกัน วัวก็จะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ถ้าเป็นวัวที่เพิ่งคลอดลูก เขาก็จะต้องใช้พลังงานในการเลี้ยงลูก จะต้องได้รับอาหารหรือว่าได้รับวัตถุแห้งในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ก็จะขยับขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ครูดโปรตีนก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะ ปริมาณโปรตีนก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการสร้างโปรตีนในน้ำนมด้วยนะคะ โปรตีนก็อาจจะขยับขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพลังงานนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เมกะแคลอรี่ต่อวัน วัวที่อยู่ในช่วงให้น้ำนมนะคะ ก็จะต้องดูว่าเขาอยู่ในช่วงต้นช่วงกลางหรือช่วงปลาย แต่โดยส่วนใหญ่แล้ววัวที่ให้น้ำนมก็จะให้กินอาหารที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ โดยที่มีครูดโปรตีนอยู่ที่ สิบห กถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนมที่เขาผลิตได้ การปรับอาหารให้ตรงตามความต้องการทางโภชนะของตัววัวค่ะ ก็จะทำให้แม่วัวเนี่ยค่ะมีความสุขกายสุขใจนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงเองก็มีความสุขกายสุขใจเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งตัววัวแล้วก็ตัวผู้เลี้ยงเองด้วยค่ะ เกษตรกรนะคะสามารถที่จะลดต้นทุนอาหารได้นะคะจากการทำอาหารผสมครบส่วน ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วค่ะว่ามันจะต้องมีปริมาณโปรตีน มีพลังงาน มีแป้ง มีน้ำตาล มีอะไรอยู่ในนั้น ทีนี้ถ้ามีการแยกอาหารให้ระหว่างอาหารหยาบและอาหารข้นนะคะ ตัววัวเขาจะเลือกกินอาหารข้นเป็นหลัก เพราะอาหารหยาบมันไม่อร่อยนะอาหารอาหารข้นมันก็จะอร่อยกว่าวัวก็จะเลือกกินแต่อาหารข้น ทีนี้เราลดปัญหานั้นได้ โดยการทำอาหารที่เรียกว่าอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะคะ หรือว่า Total Mix Ration เราคำนวณก่อนค่ะ ตามความปริมาณความต้องการของตัววัวว่าเขาต้องการสารอาหารอะไรเท่าไหร่ และต้องการวัตถุแห้งเท่าไหร่ต่อวัน จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกวัตถุดิบเพื่อที่จะมาคำนวณนะคะทำเป็นสูตรอาหารนะคะจากตาราง Excel เมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ผสมอาหารทุกอย่างค่ะไปในเครื่องผสมหรือว่าถ้ามีถังผสมข้างนอกนะคะ ก็สามารถผสมเสร็จแล้วก็ตักเอามาให้วัวกินในคอกได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้จะช่วยลดปัญหาเรื่องการเลือกกินของแม่วัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ที เอ็ม อาร์ นะคะ Total Mix Ration ภาษาไทยก็คืออาหารผสมครบส่วนนะคะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอาหารผสมนะคะ ระหว่างอาหารหยาบและอาหารข้น ครบส่วนของทั้งโปรตีนพลังงานแร่ธาตุวิตามินต่างๆ ที่ตัววัวจะต้องการนะคะ ตามความต้องการทางโภชนะค่ะ ที่มีการทำการศึกษาวิจัยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าวัวน้ำหนักเท่าไหร่นะ ให้น้ำนมเท่าไหร่จะต้องได้รับสารอาหารเท่าไหร่ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เลี้ยงวัวนะคะว่าการให้อาหารที่ดีหรือว่าการเลี้ยงดูแม่วัวนะคะ หรือว่าจะเป็นสัตว์ประเภทอื่นๆ แพะแกะวัวควายพวกนี้ค่ะ หนึ่งก็คือจะต้องดูว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมไหมนะคะ มีอากาศถ่ายเทสะดวกไหม ซึ่งมันจะส่งผลต่อไปถึงพฤติกรรมการกินได้ของเขาอะค่ะ ถ้าที่อยู่ดีนะคะ การกินของเขาก็จะดีตามไปด้วย อัตราการกินอาหารของเขาก็จะดี อัตราการเคี้ยวเอื้องก็จะดี ก็จะส่งผลต่อไปถึงประสิทธิภาพการย่อยและการดูดซึมได้ในกระเพาะรูเมน หรือว่าในระบบทางเดินอาหารของเขา สิ่งที่ได้กลับคืนมานะคะ ตัววัวก็สุขภาพดี คนเลี้ยงก็สุขภาพดีนะคะ ผลกำไรก็อาจจะดีตามไปด้วย และอาจจะเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นได้นะคะ น้ำนมก็จะได้มากตามขึ้นไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นผลดีทั้งผู้เลี้ยงนะคะ และตัววัวเองค่ะ